ส่วนพนักงานของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะก็ใช้เวลาว่างด้วยการเลี้ยงสัตว์เป็นงานอดิเรกนะคะเพื่อที่จะให้ลูกๆได้มีโอกาสใช้เวลาในการเรียนหนังสือแล้วก็ศึกษาสัตว์ต่างๆนะคะหลังจากนั้นค่ะสัตว์ที่เลี้ยงไว้นะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะตอนนี้ก็เลยปรับพื้นที่ซึ่งเคยเลี้ยงสัตว์ภายในบ้านให้เป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ครับเหมือนเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมๆเลยครับแถมมีไก่แฟนซีไก่สวยงามอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมมีไก่หัวเราะนะครับที่เสียงขันของไก่เนี่ยเหมือนกับเสียงหัวเราะของคนเรียกรอยยิ้มของคนที่ไปเที่ยวได้ด้วยครับ นี่เรียกว่าเป็นตัวตึงขวัญใจของนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับเสียงขันของเจ้าไก่โต้งเพศผู้ตัวเดียวตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมที่มีลักษณะไม่เหมือนใครคือมันคล้ายๆกับเสียงที่มีลูกคอแล้วก็เสียงสั่นเหมือนกับเสียงหัวเราะด้วยครับไก่ชนิดนี้เรียกว่าไก่หัวเราะจริงๆก็เป็นไก่สวยงามนะครับขนเขายาวสีสวยเลยครับไปฟังเสียงน่ารักน่ารักแบบนี้ได้รวมถึงสัตว์ป่าอื่นๆด้วยครับคุณผู้ชมที่บ้านป่าสวนกวางตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังครับของนายเกียรติวิทย์เอียดนุ่นนะครับอายุ50ปีเขามีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตรังแล้วก็เปิดร้านจำหน่ายโรงศพแบบครบวงจรด้วยแต่ว่าด้วยความที่รักสัตว์นะครับคุณผู้ชมเลยหันมาทำสวนสัตว์ขนาดย่อมๆในพื้นที่บ้านเลยครับ
สำหรับเจ้าของนะคะบอกว่ามีลูกสาวอยู่2คนค่ะแล้วก็อยากจะให้ลูกสาวได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะหลังจากเลิกเรียนแล้วก็ได้มาเลี้ยงสัตว์เป็นการสร้างให้ลูกๆได้มีโอกาสใกล้ชิดเกิดความเมตตาต่อสัตว์นะคะหลังจากที่มีการเลี้ยงกันมาได้เรื่อยๆนะคะก็ทำให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นค่ะนอกจากจะเพิ่มขึ้นจากการขยายพันธุ์ภายในบ้านของตัวเองแล้วก็ยังมีการซื้อสัตว์ต่างๆมาเสริมทัพอีกด้วยค่ะหลังจากที่มีจำนวนสัตว์มีมากขึ้นแล้วก็มีความแตกต่างหลากหลายแล้วนะคะก็เกิดแนวความคิดนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ทุกคนในบ้านมีความสุขค่ะก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุขของครอบครัวเพื่อที่จะให้เด็กๆได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตการเลี้ยงสัตว์นะคะก็เลยปรับพื้นที่ให้กับใครก็ตามค่ะที่สนใจได้เข้ามาชมมาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ
ก็แต่ละพันธุ์ก็หลากหลายนะครับ เหมือนไข่หัวเราะนี่ก็จะมี ได้ฟังเสียงหัวเราะนะครับอันนั้นก็สนุกอีกแบบ แล้วก็ไข่ขนทวนก็จะประเภทสวยงามนะครับ แล้วก็ไก่โปแลนด์ก็ ที่ตามกระแสก็คือดังอยู่ตอนนี้ก็คือไก่ทรงแมสนะครับ ครับ แล้วก็ ถ้าไก่สวยงามก็พวกไก่ซิลกี้ แล้วก็ มันมีหลายตัวอยู่อย่างนี้ยังนึกไม่ออก <laughs> ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเรามองว่าเราไม่ได้ขายเป็นประเภทอาหารนะครับ แต่ว่าขายเป็นประเภท ผสมลูกขาย เพราะว่า มีคนที่มาต้องนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวคนที่มาชมเนี่ยก็อยากได้แล้วก็เอาไปเลี้ยงนะครับ เรา
ตอนนี้ครับการไปท่องเที่ยวเข้าชมคุณผู้ชมเขาไม่ได้เก็บตังค์ด้วยครับเพียงแต่ว่าถ้าใครจะบริจาคเงินช่วยเป็นเรื่องของค่าอาหารอันนั้นก็ยินดีครับส่วนไก่ที่มีกว่า10สายพันธุ์ตอนนี้ถ้าเป็นลูกไก่น่ารักน่ารักไม่พอขายนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นธุรกิจตลาดสวนสัตว์ที่ยังพอไปได้เพราะว่าหลังจากช่วงโควิดผ่านพ้นไปคุณผู้ชมเด็กๆก็หาที่เที่ยวพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาลูกหลานมาเที่ยวกันนะครับที่สำคัญเด็กๆชอบไก่น่ารักน่ารักนะครับพ่อแม่ก็ซื้อให้เด็กกลับไปเลี้ยงที่บ้านก็ถือเป็นการปลูกฝังเด็กให้มีนิสัยรักธรรมชาติรักสัตว์ไปด้วยในตัวครับ